พี่เบียร์พี่เบียร์
ฮะ
ไอ้รถคันสีขาวคันเนี้ยราคากี่ล้านเนี่ย
ไหนคันไหนคันนี้เหรอ เฮ้ยไม่ถึงล้านเดี๋ยวพี่พาไปดู คันนี้นะแปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันเกียร์ออโต้ด้วยสี่ประตูยกสูงของเราตกแต่งรอบคันฟรีด้วยนะเดี๋ยวพี่ไปดูว่ามีอะไรแต่งบ้างเก้ากระจังหน้าทรง Raptor สีดำแบบนี้เลยเลือกสีได้มีไฟ mini light ให้ด้วยนะอ่าด้านล่างเนี่ยเป็นสเกิร์ตชุดวายนะ แต่งแบบนี้เลยเลือกทำสีได้ด้วยนะตรงนี้ เห็นไหมข้างหน้าเนี่ยเปลี่ยนแบบนี้เลยนะด้านข้างมาดูมาดูด้านข้างบ้าง ซุ้มล้อซุ้มล้อวายเหมือนกันนะเห็นไหมมันจะเข้ากับตัวด้านหน้าเลย ไฮไลท์อีกที่หนึ่งเก้าที่พี่เปลี่ยนให้ลูกค้านะล้อแม็กขอบยี่สิบเลือกลายแม็กได้ด้วยนะใส่ยาง เอ็ม ที คอริเดอร์ยกหน้าสองหลังสองจัดทรง American style ด้วยแบบนี้เลย กระจกหูช้างเบ้ารองมือเห็นไหมเก้า พี่ทำเป็นลาย Kevlar แบบนี้ให้ด้วยนะ เอออยากได้แบบไหนทักมาเลย เดี๋ยวพี่จัดให้นี่เดี๋ยวมาดูข้างหลังอีกเก้านิดเดียวไฮไลท์โดดเด่นเลย จริงๆ เอ็กซ์ แอล เอส เราเนี่ยไฟท้ายเนี่ยเป็นหลอดไส้นะหลอดฮาโลเจน พี่อัพโคมให้ใหม่เลยเป็น แอล อี ดี เต็มระบบเลยนะเห็นไหมเหมือนตัว Raptor ตัว Wildtrak ตัวท็อปเลยนะ นี่รอบคัน แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ถ้าอยากได้รถแบบนี้แต่งแบบนี้ทักหาเบียร์นะโอเคจัดให้
สุดยอด